นี่ครับ ไปเรียกไปเรียกพี่น้องคุณ น้ำลึกด้วยระวังด้วย
โอ้นั่นของป้าครับของผมอ่ะ
ขี่กล้วยพี่น้องคุณนะ พี่น้องพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง วันนี้ก็มา พบกันน้ำคลองน้ำครับพี่น้อง หาใส่เบ็ดได้ก็ครับพี่น้องช่วงนี้ น้ำกำลังขึ้นใหม่ครับใส่เป็นเบ็ดโฟมครับ เนี่ยขี่กระเดียนได้ก็ครับพี่น้อง เนี่ยไม้เฮา น้ำขางคลองครับพี่น้องน้ำใหม่ครับพี่น้อง บาง บายบายฝนตกบักแห้งครับพี่น้องป่าก็ยังมืดตึบอยู่ ไปครับไปใส่น้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสภาพไม้เฮาก็ประมาณนี้ครับนี่ โคกแน่ลุงแน่ครับ ใส่เป็นแสนเลยเนาะ ดีอยู่ครับเจ้าของหน้า นั่น มันตัดหญ้าครับพี่น้อง ไปครับใส่กันต่อครับพี่น้อง ใส่หญ้ามาพี่ครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง แต่ก็ถามมาหลอกพ่อกัน ยามมื้อแลงครับพี่น้องสิได้มายามอยู่ เนาะ นี่ครับพี่น้องไม้เฮาไม้คลองเนี่ยครับพี่น้องคลองน้ำไม้ เนี่ย ไปครับพี่น้องได้กับพ่อกันยามมื้อแลงครับ
มาไหม
เนี่ยพี่น้องติดปลาแล้วครับพี่น้อง
มันไม่ปวดยัง
มายามยามมื้อคืนครับพี่น้องปลาหยัง โอ้ปลานิ่นครับพี่น้อง ปลานิ่นน้อย อย่ามาหลายอันสิเบิดเลยเด้อครับพี่น้องว่าจะได้ปลานิ่นน้อยนี่ครับ อืม เอาคือเก่าครับพี่น้องได้ปลาเข็งตัวนึง นี่ครับ
เย็ด เย็ดปักขึ้นเลย
เอามาอย่าไม่ อย่ามาสิเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปลาปลาจินครับ เสียกขาดอันนึงครับพี่น้องจะเป็นยังหลักเป็นเอียนครับ เสียกหน่อยพูดเบอร์หน่อยพูดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสียกใหม่ครับ ขาดเลย เนี่ยพี่น้องมายามอีกกัน โอ้ยามมาสีเบิดอันทุกวันนะครับพี่น้องอันนี้เหลือสามเสียนสุดท้าย เนี่ยอันนี้ให้ฟุ่มจุ่มก็เลยงมเบิ่ง
อู้โดนเอียนครับพี่น้อง
โอ้โดนเยียนพี่น้อง โดนเยียนนี่ลิ เนี่ย ให้เราตัวเอียนนะ
นี่เลยครับเอียนหน่อยครับ
เนี่ยพี่น้องโอ้เอียน อู้เป็นว่าหน่อยเดียวไงเดียว
ยังไม่ตายครับ
เอาละกันนะพี่ ตูนเอียนครับพี่น้อง ปวดได้ปะล่ะ
นี่ตายแล้วบุ นี่ตายแล้วแข็งแล้ว โอ้โห ตาย
เนาะเอ้ยโดนเอียน ที่กินลงคอหรือเปล่า
โอ้ยฉี่ เนื้อแซ่บปะล่ะ
เจ็บเจ็บอยู่ท่านตายด้วยเนี่ย
ฮะ
ท่านตาย
เออแม่น
น้องได้เอียนครับพี่น้อง ได้ปลา ได้เอียนตัวนึงแล้วก็
แม่ของผมครับ
ได้ปลาเค็งหน่อยแล้วก็ปลานิ่นตัวนึงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เสียขาดไปอันนึงครับพี่น้อง
อาจจะโดนเอี้ยนด้วยครับ
เนี่ย เนี่ยเอียน แบบตั้งแต่กระถาพอกันในมื้อเช้าเขาว่าสิมานประมาณครับพี่น้อง ยามเบ็ดยามมื้อเช้าครับพี่น้อง น้องว่าเบ็ดหายครับ ฟุ้นฟุ้นนะถึง
ปลาคอครับคอใหญ่
เป็นปลาคอครับน้องว่า
คอใหญ่ครับ
ตายครับพี่น้อง
เอา
รุด พี่น้องรุด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย งูหมอมันตาย
นี่
ไปไป นี่ไงพี่น้องตัวงามเลยครับปลาคอ รุดครับเกิดมันไม่ได้ เนี่ยพี่น้องมายามนี่ตัว นี่พี่น้องให้มันหลากเขาปลาผู้บุงครับผมใส่อยู่นี่ครับพี่น้อง ใส่อยู่เบื้องนี่ครับ พี่เน้นยังหลากไปพี่ เนี่ยใส่อยู่เบื้องนี่ครับ สิอยู่บ่บุ
งูขาดครับ นี่
วิ
พี่น้องนี่ครับปลาคอใหญ่ครับ
บ่รู้ว่าปลาหยังพุ่นนะดินตับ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 อยู่อุ้ยไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เอาไม้ไปนำเนี่ย
พี่น้องครับ
เงียบหมากะเฮา เงียบ ไปเรียกไปแล้วพี่น้องคุณ น้ำลึกด้วยระวังเด้อ
อู้นั่นขอปลาครับของผมอ่ะ อู้ฉี่
ฉี่คุ้ยพี่น้องคุณนะ น้องพี่น้อง
อู้ปลานี่ไงครับ
ปลานิ่นเตี๋ยนึกว่าปลาคอ จับจับ
อู้
ในปลานิ่นครับพี่น้อง เงียบ ในปลานิ่นครับ
นี่ครับ
นั่นถูกไหม เงียบพี่น้องอู้ปลานิ่นตัวงามเลย เงียบ โอ้โหนึกว่าปลาคอครับพี่น้องเห็นเงาดำๆมองหัน เนี่ยพี่น้องมันลากมาพี่ครับผมใส่อยู่มุมพี่ครับ มันสิอยู่บ่ มันเป็นตาอยู่ครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องอันนี้โฟมจุ่มครับ อู้โดนเอียนได้ครับพี่น้อง เอียนครับ โดนเอียน แมน มันหมุดหูครับพี่น้องเอ้ย ที่จังไดครับดึงไม่ได้ขาดแท้ เนี่ยพี่น้องพี่น้องมาเอา นั่นละตัวมันนะ
อุ้ยเย็นนี่ลิ ตัวมันลงไปแค่
ตัวมันหมดขี้ดินเครื่องหนึ่งครับ ได้อยู่บ่
จับตัวอยู่
น้อยหลากเอียนหลายอยู่ตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวมือเดียวครับ บางๆเขาสิเอาเอากล้วยเอาขี้มือกล้วยขี้ตุ่มมา
ที่ตัวมองไหนมองตัวมันน่ะ
เออ
อันนี้หางมันเลยเนี่ย
มันหมดดินเนาะพี่น้อง ขนาดใส่เป็นแฟนครับแต่ใส่น้ำยานี่ดึงขาดเบิดแล้วครับพี่น้อง ว่าเสียกผมมันน่ะ มันเสียน้อยครับพี่น้องหาบ่มีก็เลยเอานี่ก่อนจังเปลี่ยนครับ
ไม่ใช่ก็วะ
<laughs> น้องก็ตื่น
โอ้ตกใจครับ
ตื่นแล้วพี่น้องบ่บ่ค่อยได้งม งมปลาน้ำน้ำครับพี่น้องย้าน หากินแบบตาขาวๆครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งครับพี่น้องอยู่ทางมุมพูนเอียนครับพี่น้อง
มันตายไหม
น่าจะยังบ่ทันตาย
ดึงหางเลยแล้วกัน
อืมมันมึนบ่
มือ โอ้นี่ เห็นหัวแล้วเนี่ยจับหัวได้แล้วเนี่ย
โอ้มันพันนี่ครับพี่น้อง โอ้ ชูหรือเปล่า นี่ครับพี่น้องเอียน ตัวงามครับ อืม เอียน ไปครับพี่น้องยามกันตัวฟังคุณ มันนี่มีตัวบ่เนี่ยครับพี่น้องโอ้ไปอยู่ครับ
บ่อยู่ครับ
หอยหลากครับพี่น้องปลาน้อยมากวนหลายครับพี่น้อง ต้องหาเหยื่อปูมาใส่ครับ หาเบ็ดขั้นมาใส่ครับพี่น้อง พี่น้องมันหลากนะพี่ ปลาน้อยครับมากวนตลอด
นะครับผม
ไม่ยากพี่ ขึ้นได้เอียนอยู่มุมหันครับพี่น้อง นี่ก็โฟมหลากคือกันครับพี่น้องเดี๋ยวร่อนใหม่น้ำนองครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับเสาร์นี้เขาครับ เป็นปลานิ่นครับนี่โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องฝ่าฝ่ามือเลยที่แรกนึกว่าปลาคอ กินหลากครับพี่น้องนี่ก็ได้เอียนเมื่อคืนนี้ก็ได้เอียนครับตัวใหญ่กว่านี้อยู่ ปลาคอตายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับสำหรับเสาร์นี้เราก็หากินแบบ บ้านๆครับพี่น้องหากินน้ำคลองช่วงนี้ครับ พระท่านได้มีหนู ได้กับพ่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ